สวัสดีครับเพื่อนๆมาพบกับช่องลูกบอลกลมๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ลูกบอลกลมๆได้ไปสั่งซื้อกรอบป้ายทะเบียนมานะครับของรถยนต์นะครับ เป็นสแตนเลสสีไทเทเนียมนะครับ จาก เว็บ LAZADA นะครับตัวนี้ได้ราคา มาเป็นที่น่าพอใจเลยนะครับ ราคาที่ได้มาตอนนี้คือ111 บาทครับบวกค่าขนส่งอีก20 บาทก็จะเป็น131 บาทนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องดูกันครับว่าคุณภาพกับราคา111 บาทเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับเรามารับชมกันเลย แกะกล่องมาเลยนะครับ การแพ็คมาก็จะเป็นพลาสติก2ชั้นนะครับ มีกล่องแพ็คมาอย่างแน่นหนาเลยนะครับ มีพลาสติกชั้นหนึ่ง นี่ครับก็จะเป็นสเตนเลสนะครับเขาเขียนว่าเป็นสเตนเลสแท้แต่ดูจากคุณภาพงานก็ มันก็จะมี บางนิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่ถึงกับว่าบางน่าเกลียด สีน้ำเงินนะครับไทเทเนียม ถือว่าสวยเลย ด้านหลังก็จะเป็นสเตนเลสปั๊มนะครับ ปั๊มขึ้นรูปมาแต่ข้างหลังเนี่ย ทนทานแข็งแรงครับ เป็นสแตนเลสแท้ก็ จะมีมาให้ในกล่องครับมันก็จะมีมา2ชิ้นนะครับ แล้วก็มีสกรู ครับ ในกล่องก็จะมีมาให้อยู่2ชิ้นนะครับสีสันสวยงามครับ เป็นสีน้ำเงินตัดกับ ขอบด้านข้างสีเงินนะครับเป็นสแตนเลสสวย นะครับ ก็ในกล่อง ก็จะมีตัวสกรูมาให้ครับ เป็นสกรูแล้วก็มีแหวนแล้วก็ มีน็อตตัวเมียมาให้นะครับสำหรับประกอบ เรามาดูซิแล้วก็อ๋อมันเขาก็จะ มีน็อตสำหรับยึด ตัวแผ่นด้วยนะครับ สกรูตัวยาวนี้ครับสำหรับ ยึดระหว่างป้ายทะเบียนกับตัวรถนะครับจะ ใส่ชิ้นหนึ่งเนี่ยจะใส่อยู่4ตัวนะครับ ส่วน ก็จะมีน็อตอีกแบบหนึ่งสำหรับยึดป้ายทะเบียน แล้วก็จะมีสกรูตัวเล็กนี่ครับตัวเล็กนี่ก็สำหรับยึดป้ายทะเบียนแผ่น ฝาหน้าและแผ่นหลังเข้าด้วยกันนะครับ เป็นสกรู ตัวเล็ก ประกอบให้ทั้งชุดเลยนะครับ แต่สำหรับรถผมนี่จะไม่ใช้เป็นสกรูตัวนี้ครับเพราะว่ารถผมจะใช้เป็นเกียวปล่อยนะครับเกียวปล่อยยึดเลย ครับ สีสันสวยครับสั่งจาก LAZADA ราคาตอนนี้อยู่ที่111 บาทนะครับแต่ก็มีบางร้านค้าก็จะเป็น150 160 บ้างนะครับก็เพื่อนๆก็ลองไปค้นหาดูเอานะครับ แต่เขาบอกว่าราคานี้ถือกับคุณภาพงานแบบนี้ถือว่า คุ้มครับ คุ้มครับกับสภาพนี้ แต่ผมสั่ง ผมมีตัวอะคริลิกอยู่แล้ว ผมไม่ใช้อะคริลิกเนี่ย แปะตัดแล้วก็แปะไว้ข้างหน้าอีกทีหนึ่งครับเพราะว่าป้องกัน ไม่ให้แผ่นป้ายทะเบียนของเราเป็นรอยนะครับโดนสะเก็ดหินอะไรจะเป็นรอยก็เพื่อนๆก็ เอาแผ่นอะคริลิกนะครับตัดให้ได้รูปพอดีนะครับกับเบ้าแล้วก็เอาใส่ ไว้ได้เลยครับ111 บาทนะครับ ป้ายทะเบียน เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการประกอบกันนะครับ ไปดูกันเลย